การทำงานกับงานสื่อสิ่งพิมพ์นั้นนะครับ บางครั้งเราอาจจะต้องใช้โปรแกรม Adobe InDesign ในการสร้างงานที่เป็นหนังสือ ซึ่งลักษณะของการสร้างงานที่เป็นหนังสือนั้นอาจจะต้องการใช้หน้ากระดาษถึง หนึ่งร้อย หน้า หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ บางเล่มนั้นอาจจะใช้เป็นพันหน้าเลยทีเดียว ซึ่งวิธีการในการ insert pages เข้ามาภายในหน้าต่างของ Adobe InDesign ซี เอส ทรี นั้น เราก็สามารถที่จะทำได้หลากหลายวิธี วิธีแรกนะครับ ก็คือมาคลิกที่ในเมนู Layout จากนั้นก็เลื่อนเมาส์มาที่ Pages นะครับ แล้วก็เลือกที่ Add Page เมื่อเราคลิกลงไปนะครับ ก็จะมีหน้ากระดาษเปล่าปรากฏขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะของกระดาษที่เราได้ add เข้าไปใหม่ แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถจะทำได้ก็คือการมาคลิกที่ในส่วนของ Palette Pages ซึ่งผมขอแนะนำวิธีนี้ครับ เพราะว่าเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างสะดวก เมื่อคลิกเพื่อเปิดในส่วนของ Palette Pages ขึ้นมา ในหน้าต่างนี้นะครับ ก็จะมี Pages ต่างๆ แสดงเป็นรูปแบบของ Thumbnail ให้เราสามารถที่จะเลือกเปิดดูหน้าต่างใดก็ได้นะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปในหัวข้อของ Preview ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถจะคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ เพื่อสร้างหน้ากระดาษใหม่ขึ้นมาโดยการคลิกลงไป ก็จะเป็นการสร้างหน้ากระดาษใหม่ขึ้นมานะครับ ต่อจากหน้ากระดาษเดิมที่เราได้คลิกเพื่อเลือกอยู่ณปัจจุบันตรงนั้น นอกจากนั้นเราเองยังสามารถที่จะสร้างกระดาษได้อีกวิธีหนึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าเราต้องการจะสร้างหน้ากระดาษทีเดียวสัก สิบ แผ่นนะครับ เราก็ใช้วิธีการคลิกที่เมนูตรงนี้ จากนั้นก็เลื่อนเมาส์มาคลิกที่ Insert Pages คลิกลงไปก็จะปรากฏหน้าต่าง Insert Pages ขึ้นมา ในส่วนของ Pages นั้นเราสามารถจะกำหนดจำนวนหน้ากระดาษที่เราต้องการที่จะ insert เข้าไปพร้อมกันได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมเลือก สิบ Pages นะครับ จากนั้นในส่วนของ Insert After Page เป็นสิ่งที่เราจะเลือกได้ว่าจำนวนหน้ากระดาษทั้ง สิบ หน้ากระดาษที่เราจะ add เข้าไปต่อจากนี้ เราต้องการจะให้ สิบ หน้ากระดาษนี้เริ่มต้นจากหน้ากระดาษแผ่นไหนนะครับ เราก็สามารถจะคลิกตรงนี้ได้ โดยการคลิกลงไปแล้วก็พิมพ์ตัวเลขที่เราต้องการ ถ้าหากว่าเราต้องการจะให้ สิบ แผ่นนี้แทรกระหว่างกลางนะครับ ต่อจากแผ่นที่ หก เราก็พิมพ์เลข หก ลงไป จากนั้นนะครับ จะมีในส่วนของ Master นะครับ ในส่วนของ Master นั้น ถ้าหากว่าเราเองได้สร้าง Master Page ขึ้นมาหลายรูปแบบนะครับ เราก็สามารถจะคลิกเพื่อที่จะเลือกรูปแบบของ Master Page ตามที่เราต้องการนะครับ ดังตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ผมคลิกขึ้นมานะครับ เพื่อสร้างเพจใหม่ หรือว่าหน้ากระดาษใหม่ จะเห็นว่ามีส่วนสีเขียวนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมได้เลือกให้เป็นรูปแบบของหน้ากระดาษที่อิงตามมาตรฐานของ A Master นะครับ ที่ผมได้เลือกไว้ แต่ถ้าหากว่าผมคลิกที่ None ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่โอเค จะเห็นว่ากระดาษที่ถูก insert เข้ามาใหม่นั้นนะครับ ไม่มีในส่วนของสีเขียวๆนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านขอบนะครับ ก็คือนี่ก็คือลักษณะของการใช้งาน ต่อมานะครับในส่วนของหน้าต่างนี้เราก็สามารถที่จะใช้ scroll bar ในการเลื่อนดูเพจต่างๆ ภายในชิ้นงานของเราได้นะครับ แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถจะใช้งานได้ก็คือการคลิกลงไปนะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ ซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้เราสามารถจะเลือกแผ่นกระดาษได้อย่างง่ายดายนะครับ และก็สามารถจะคลิกที่บริเวณตรงนี้ขยายความยาวของหน้าต่างนี้ให้มีขนาดที่ยาวขึ้น เพื่อความสะดวกในการดูหน้าต่างๆนะครับ ว่าหน้ากระดาษต่างๆ นั้นอยู่ตำแหน่งใดบ้าง และต้องการที่จะจัดให้อยู่ในตำแหน่งใดบ้าง ก็สามารถจะใช้งานได้ และนอกจากนั้นเรายังสามารถปรับแต่งมุมมองได้นะครับ โดยการคลิกลงไปที่เมนู จากนั้นก็เลื่อนเมาส์มาที่ Panel Options คลิกลงไปนะครับ เรามาดูในส่วนของ Pages นะครับ ในส่วนของ Pages นั้นก็จะมี Icon Size ที่เราสามารถจะเลือกปรับได้ ว่าต้องการจะให้ขนาดของไอคอนที่แสดงโชว์นั้น มีขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับ ก็จะมี extra large ก็คือขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ large ก็คือขนาดที่ใหญ่รองลงมา medium ปานกลาง small แล้วก็ extra small ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะใช้ medium แล้วก็ในส่วนของ show vertically ผมจะคลิกยกเลิกนะครับ แล้วก็คลิกที่โอเค ก็จะเห็นว่าเมื่อเรายกเลิกในส่วนของ show vertically นั้น ลักษณะของการทำแนวหน้ากระดาษของเรานั้น ก็จะเป็น สอง แถวอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ ต่อไปนะครับถ้าหากว่าเราเองนั้นต้องการที่จะย้ายหน้ากระดาษใดอย่างเช่น หน้ากระดาษ A ตรงนี้ ผมต้องการจะย้ายไปอยู่ที่หน้าที่ หก ก็สามารถจะทำได้โดยการคลิกลงไป จากนั้นก็ drag mouse นะครับ โดยการคลิกเมาส์ซ้ายค้าง จากนั้นก็ลากขึ้นไปนะครับ เอาไปวางไว้หลังจากเพจที่ ห้า นะครับ ก็ปล่อยเมาส์ เพจเดิมนะครับที่อยู่บริเวณด้านล่างนั้นก็จะถูกย้ายขึ้นไปที่เพจที่ หก นะครับ และนอกจากนั้นเราเองยังสามารถที่จะลบเพจต่างๆ ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่คลิกลงไปที่เพจที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็คลิกเมาส์ที่รูปถังขยะตรงนี้ ก็จะเป็นการลบเพจนั้นออกไปนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการที่จะลบหลาย ๆ เพจพร้อมกัน เราสามารถทำได้โดยการคลิก จากนั้นกด Shift ค้างที่คีย์บอร์ด แล้วก็กดเพจสุดท้ายนะครับ เมื่อเราทำในลักษณะนี้นะครับ เพจแรกกับเพจสุดท้าย นั้นจะมีการเลือก และเพจใดก็ตามที่อยู่ภายในระหว่างกลางนั้นก็จะถูกเลือกด้วย เมื่อเราคลิกที่ delete ก็จะเป็นการ delete pages ทั้งหมดไป นอกเหนือจากการที่จะย้ายเพจธรรมดาอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรายังสามารถจะใช้เมนูคำสั่งในการสั่งย้ายได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการเลือกที่ move pages นะครับ เมื่อเราคลิกไปก็จะเห็นว่าในส่วนของ move pages นั้นก็จะมีหน้าที่เราต้องการจะ move นะครับ หน้าไหนเราก็กำหนดออกไป อย่างเช่นผมต้องการจะ move หน้า หนึ่ง ไปต่อในส่วนของหน้าที่ หก นะครับ ผมก็พิมพ์หน้าที่ หก ลงไป จากนั้นก็คลิกที่โอเค หน้าที่หนึ่งของผมนะครับ ก็จะมาอยู่ที่บริเวณหน้าสุดท้ายแล้วนะครับ จากเดิมนั้นที่เป็นหน้าที่หนึ่ง นอกจากนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเราเองต้องการที่จะ Copy หน้ากระดาษใด อย่างเช่นหน้ากระดาษที่ หก นี้นะครับ ต้องการจะ Copy ให้เป็นอีกหน้ากระดาษหนึ่ง ซึ่งคงสภาพทุกอย่างเหมือนกัน เราก็สามารถจะคลิกลงไป จากนั้นกด Alternate ที่คีย์บอร์ดค้าง แล้วก็ลากออกมานะครับ จะเห็นว่าสัญลักษณ์บวกปรากฏอยู่ที่มือ เราสามารถจะปล่อยเมาส์ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ Copy หน้ากระดาษขึ้นมา โดยที่คุณสมบัติต่างๆ นั้นเหมือนกันทุกประการนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับสำหรับเทคนิคในการทำงานในส่วนของหน้าต่าง Pages ตรงนี้ เพื่อที่จะจัดการกับหน้ากระดาษจำนวนมากของเรา